เดโช เจ้าเพื่อนยากถ้ามีของฝากจะได้เกรดดีเดโช
เจแปน เธอลืมปิดไมค์นะเนี่ย
เดโชไปอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างไหมอยู่ร้านนวดแน่เลยเดโช
เจนไอ้แฟนไอ้แฟน
ฮัลโหล
ไอ้แฟนมาเลยมาเร็วเร็วเร็ว
อะไรแบบเดียวอาบน้ำอยู่นี่
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ถามจริงนะครูโรงเรียนเราอ่ะมีนาฬิกากันไหมวะเนี่ย
ทำไมวะ
มานี่ไม่เคยตรงเวลาเลยรอตั้งนานแล้วเนี่ย
ครูเขาอาจจะแก่ไม่ทันเทคโนโลยีอย่างนี้ไม่ชินกับการ work from home เว้ยใจเย็น
แล้วครูบอกว่ามีสอบมีสอบนี่มัน3 ชั่วโมงแล้วยังไม่มา
นี่พวกเธอ ถึงแม้ว่าจะไม่ชินยังไงนะก็ต้องเรียนถูกป่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นด้วยพวกแกใจเย็นก่อนเว้ย
เย็นๆอะไรวะฮะ ใจเย็นๆอะไร นี่รอมาเป็นชั่วโมงแล้วรอไม่ไหวแล้วเนี่ย เสียเวลามากเลย ไปก่อนนะ
ไปไหนอะ
ไปอาบน้ำจะดูไหมจ้าพลอยจ๋าเฮ้ยอาจารย์มาแล้วบอกด้วยไปอาบน้ำก่อน
โอเคโอเค
โอ้ยเน็ตที่บ้านจะมาตัดอะไรวันนี้วะ เราจะขับรถมาถึงโรงเรียนได้ รหัส Wi-Fi โรงเรียนอะไรวะเนี่ย จำได้แล้ว เฮ้ยเชื่อมรู้เว้ย สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีน้องพลอยตีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะครูมาช้านะ พอดีว่า เน็ตที่บ้านครูตัด ครูก็เลย มาใช้เน็ตที่โรงเรียนน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วโอ้โห ขอชมก่อนนะก่อนสอนขอชมก่อนได้ไหม คือว่าพวกเธอนี่ดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านเนี่ยเธอก็ยังใส่ชุดนักเรียนกันอยู่นะ ถือว่าใช้ได้จำเลยแบบนี้เป็นแบบที่ดีต่อให้เรียนที่ไหนแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนอย่างน้อยให้รู้ว่าเราเป็นนักเรียน แต่ว่าเอ๊ะ เจ๊แปนหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันมาค่ะครู
เจ๊แปนเธอลืมปิดไมค์นะ
เดโช เจ้าเพื่อนยากถ้ามีของฝากจะได้เกรดดี เดโช
เจ๊แปน เธอลืมปิดไมค์นะเนี่ย
เดโชไปอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างไหมอยู่ร้านนวดแน่เลยเดโช
เจนไอ้แฟนไอ้แฟน
ฮัลโหล
ไอ้แฟน มาเลยมาเร็วเร็วเร็ว
อะไรแบบเดียวอาบน้ำอยู่นี่ไงเดี๋ยวจะแต่งตัวแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเดี๋ยวก็ถ่ายรูปโชว์ซะเลยนี่ แค่นี้แหละ
ไอ้เจ
เดโช เจ้าเพื่อนโยกนะเจ้าเพื่อนยาเดโชไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เข้ามาสอนละ อันหลังนี่เริ่มสดอันหลังเริ่มสด ฮัลโหลพลอย ฮัลโหลพลอย
ฮะ
ครูมายัง
มาแล้วรีบเข้ามาเลย
โอเคแค่นี้ละ อ้าว ครูเดโชสวัสดีครับ
สวัสดีเจแปน
แหมครูเดโชวันนี้ผมรู้นะครับว่ามีสอบใช่ไหม
เธอก็รู้นี่
รู้สิครับเพราะผมเนี่ยใส่ใจครูจะตาย
แต่เธอรู้ไม่ทุกเรื่องหรอกนะ
เรื่องอะไรครับ
ครู ไม่เคยไปนวด
ครูพูดเรื่องอะไรครับเนี่ย
ครู ไม่เคยได้ของฝาก
คือผมไม่ได้
เจแปนเจ้าเพื่อนยากทำไมจากฉันเรียนเร็วไป เจแปนรู้ตัวบ้างไหมติดศูนย์แล้วไงออกไปจากที่นี่เลยไป
ครูครับ
ไปไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ให้ออกจากห้องนี้ไปออกจากห้องนี้ไปเธอไม่ต้องสอบถ้าเธอจะเข้าสอบฉันให้เธอตกทุกวิชา
ได้ครับครู ถ้าครูไม่ให้ผมสอบผมไปก็ได้
ไปเลย
เดโช เจ้าเพื่อนยากไม่มีเมียมากแต่มีเมียน้อยแน่เลย
เจแปน
เดโช
เจแปน
ชอบโดดการสอนเพราะตอนไม่นอนชอบเล่นหวยทั้งวัน
ลืมปิดไหม
เดโช
มันลืมปิดไมค์จริงเหรอ
หนูว่ามันตั้งใจค่ะครู
ฮะ ตั้งใจ
มันตั้งใจค่ะ
เดโช เขามีเมียหนึ่ง
ครูขา
เมียสองทะลึ่ง
หนูว่า
มีเมียสาม
ครูไปตามมันมาเรียนดีกว่าไหมคะก่อนที่มันจะแฉเรื่องครูแย่กว่านี้อีกนะ
เจแปน
เดโช
เจแปนกลับมาเรียนก่อนลูก
เดโช
เจแปน
เข้าไปรังสิต รถติดติดเขาก็ไปรังสิตทำไม
เจแปนของเธอ วันนี้แยกย้ายก่อนนะครูไม่สอนดีกว่านะ มันไม่ใช่ครูไม่ได้ไปร้านนวดคือ
เดโช จะรีบไปไหนยังไม่ทันไรยังไม่ได้เล่าหมดเลยเดโช
มันพอแล้ว นะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า